สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ ไอ บี Business Solution นะคะ กลับมาติดตามข่าวเศรษฐกิจสำหรับวันนี้ ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ เช่นเคยพบกันค่ะ ดิฉันปวีณา ปทุมานนท์รับหน้าที่ดำเนินรายการตลอดครึ่งชั่วโมงเต็มสำหรับวันนี้มาติดตามภาพรวมของเศรษฐกิจไทยนะคะ รวมถึงอีกหลายเรื่องทีเดียววันนี้นำมาฝากกันด้วยเช่นเคยวันนี้คุณผู้ชมสามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะ เอส เอ็ม เอส ของท่านส่งเข้ามาได้เลยที่ สี่แปดสามแปดสามสี่ห้า นะคะ วันนี้ค่ะเรื่องที่เราจะต้องมาติดตามแน่นอนนั่นก็คือเรื่องของการชี้แจงนะคะของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดพิเศษ มีท่านนายกรัฐมนตรีรวมทั้งรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังหรือว่ากระทรวงคมนาคมนะคะลุกขึ้นชี้แจงพรบกู้เงิน สองล้านล้านบาทด้วยนะคะแล้วก็มีเรื่องของพันธบัตรค่ะที่ออกใหม่นะคะแบงค์ยี่สิบวันนี้มีนำมาฝากกันด้วยเช่นเคยวันนี้เรื่องแรกของเราค่ะไปดูกันก่อนเลยนะคะในส่วนของการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดพิเศษค่ะอย่างที่บอกนะคะวันนี้ทั้งท่านนายกรัฐมนตรีรวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็มีการชี้แจงนะคะถึงความจำเป็นสำหรับโครงการการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศระบบคมนาคมขนส่งนั่นเองนะคะพรบกู้เงิน สองล้านล้านบาทวันนี้นะคะนอกจากในส่วนของรัฐมนตรีการคลังที่ลุกขึ้นชี้แจงแล้วเนี่ยก็มีทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอย่างคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะมีการลุกขึ้นแถลงต่อสภาผู้แทนราษฎรถือว่าเป็นคนที่สามของฝ่ายรัฐบาลหลังจากคุณกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีได้มีการนำเสนอเหตุผลในการออกร่างพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังนั้นกู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศวงเงิน สองล้านล้านบาทตามด้วยการแถลงถึงความจำเป็นของโครงการนี้โดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยทางฝั่งของคุณชัชชาติมีการแถลงต่อสภานะคะโดยมีการเริ่มจากการนำเสนอวิดีทัศน์หลังจากนั้นได้ชี้แจงถึงสภาพโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยซึ่งปัจจุบันพึ่งพาการส่งขนส่งทางถนนที่มีต้นทุนการขนส่งเฉลี่ยสูงสุดนะคะประมาณ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อตันต่อกิโลเมตรแล้วก็มีมลพิษสูงสุดด้วยขณะเดียวกันค่ะระบุนะคะว่าภาพรวมนั้นไทยมีต้นทุนโลจิสติกต่อ จี ดี เอ่อ ต่อ จี พี นั้นสูงถึง สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยโครงการลงทุน สองล้านล้านบาทนั้นมีเป้าหมายในการจะลดต้นทุนการขนส่งนะคะให้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคิดเป็นเงินประมาณ สองแสนล้านบาทต่อปีซึ่งตัวเลขนี้ค่ะถือว่าเป็นผลทางตรงนะคะที่จะได้รับ จากโครงการลงทุนขนาดใหญ่นะคะ ขณะเดียวกันค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็ระบุด้วยนะคะว่านอกจากนี้ช่วง หก ปีที่ผ่านมาไทยเองมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่ำลงทุกปีทั้งที่ไม่ควรจะลงทุนต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณประจำปีแต่หลังจากนี้อีก สาม ปีจะเข้าสู่ เอ อี ซี อย่างเต็มตัวและไทยนั้นจะเป็นศูนย์กลางของ เอ อี ซี ดังนั้นจึงจำเป็นค่ะที่จะต้องพัฒนาระบบการขนส่งนี่เป็นโจทย์ที่จะต้องทำไทยคือสี่แยกอาเซียนนะคะเป็นศูนย์กลางถ้าความเชื่อมโยงไม่ดีไม่มีประโยชน์ดังนั้นจึงต้องทำวันนี้รอไม่ได้นะคะ พร้อมกันนี้ค่ะคุณชัชชาติเองมีการลงรายละเอียดในเรื่องของการลงทุนแต่ละโครงการด้วยนะคะซึ่งอยู่ภายใต้พรบเงินกู้สองล้านล้านบาทนะคะพร้อมทั้งระบุในช่วงท้ายด้วยนะคะว่าโครงการเหล่านี้ที่ผ่านมามีการคิดมาก่อนแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำมีการอนุมัติแต่ว่าไม่มีงบประมาณแล้วก็เรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นทางการเมืองแต่ว่าเป็นเรื่องของประเทศชาติส่วนเรื่องของความโปร่งใสรัฐบาลมีกลไกในการป้องกันและขอให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันเข้ามาตรวจสอบไม่ใช่ว่ากลัวว่าจะเกิดความไม่โปร่งใสแล้วไม่ลงมือทำอะไรเลยนะคะนี่ก็เป็นการลุกขึ้นนะคะชี้แจงนะคะเป็นคนที่สามจากฝ่ายรัฐบาลนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรวมทั้งท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการชี้แจงนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องของเอ่อพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มในจังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างค่ะตอนนี้ส่งผลกระทบอย่างหนักเลยนะคะเพราะว่าเกษตรกรที่เลี้ยงปลาในกระชังค่ะผลปรากฏว่าพอพายุฤดูร้อนทำให้ฝนตกลงมานั้นส่งผลนะคะทำให้ปลาในกระชังเนี่ยตายกว่า สามแสน ตัวนะคะมูลค่าเสียหายกว่า สิบ ล้านบาทค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะทางด้านของนายสมเกียรติพงศิริจันทร์ เป็นประมงจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยพัฒนาประมงน้ำจืดจังหวัดอุบลราชธานีก็เดินทางนะคะไปตรวจวัดค่าออกซิเจนในแม่น้ำมูลนะคะบริเวณบ้านดงบังตำบลดอนมดแดงหลังจากที่มีการรับแจ้งจากชาวประมงที่ประกอบอาชีพเลี้ยงปลาในกระชังนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีปลาที่เลี้ยงเนี่ยตายเป็นจำนวนหลายแสนตัวนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ทางด้านของคุณดรุณศักดิ์ใจเกื้อค่ะเป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารจัดการด้านการประมงก็ระบุนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยค่าออกซิเจนละลายในน้ำซึ่งสัตว์น้ำอาศัยอยู่ได้จะต้องมีค่าไม่น้อยกว่า สาม มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะแต่ผลจากการที่เอาเครื่องมือไปตรวจวัดที่ริมตลิ่งที่แม่น้ำมูลเนี่ยผลปรากฏว่าออกซิเจนมีอยู่เพียง สอง มิลลิกรัมต่อลิตรเท่านั้นเองส่วนบริเวณกลางแม่น้ำนะคะมีปริมาณออกซิเจนสูงขึ้นเล็กน้อยคือ สองจุดห้า มิลลิกรัมต่อลิตรก็ทำให้ปลาขาดออกซิเจนที่ใช้ในการหายใจนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ค่ะฝนตกลงมาอย่างหนักเกือบ สอง ชั่วโมงก็ทำให้ปลาเนี่ยปรับตัวไม่ทันน็อกน้ำตายนะคะ มีการแนะนำให้ผู้เลี้ยงปลาในกระชังลดความแออัดจากเดิมค่ะ อย่างที่เดิมเนี่ยปกติแล้วเขาจะเลี้ยงกันนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวต่อหนึ่งกระชัง ก็บอกว่าแก้ไขนะคะ ให้เลี้ยงเพียง เจ็ดร้อย ตัวต่อหนึ่งกระชังนะคะ จะได้ลดความแออัดลงไป แล้วก็จะทำให้ปลามีออกซิเจนหายใจเพียงพอนะคะ ส่วนเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะ เรื่องของปลาในกระชังเสียหายตายไปจำนวนมากนะคะ ตอนนี้มี สิบเก้า ราย รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กระชังจากจำนวนกว่า หนึ่งพันแปดร้อย กระชังนะคะ ในพื้นที่เลี้ยงของตำบลดอนมดแดงและตำบลสว่างวีระวงศ์ โดยเป็นปลาอายุ สามถึงสี่ เดือน น้ำหนักประมาณ ห้า ขีดขึ้นไป ซึ่งอยู่ในระดับใกล้จะจับขึ้นขายแล้วนะคะ ตอนนี้ตายไปสักประมาณ สามแสน ตัวค่ะ คิดเป็นน้ำหนัก หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลกรัม มูลค่าของปลาทั้งหมดนะคะ สิบ ล้านบาทเศษ ซึ่งจะมีการรายงานให้อำเภอแล้วก็จังหวัดประกาศเป็นเขตภัยพิบัติฉุกเฉิน เพื่อที่จะของบประมาณมาช่วยเหลือเกษตรกรต่อไปนะคะ ส่วนทางด้านของนายทันใจนาคสุวรรณเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังที่บ้านดงบังก็ระบุนะคะว่าหลังจากที่ฝนเนี่ยหยุดตกเมื่อตอนเย็นเมื่อวานนี้ ตัวเองลงมาดูปลาที่เลี้ยงไว้ไม่เป็นอะไร จนกระทั่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ ปลาที่เลี้ยงไว้ทั้งหมดกว่า สองหมื่น ตัวตายหมดเลยนะคะ รวมทั้งปลาของเพื่อนบ้านด้วย จึงมีการเก็บซากปลาขึ้นมานะคะ จะมาทำเป็นปลาร้าแล้วก็ปลาตากแห้งจะขายกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท จากปกติกิโลกรัมละ หกสิบเจ็ด บาทนะคะ แล้วก็ต้องการให้รัฐบาลเนี่ยช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหา เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยในช่วงเดียวกันก็เกิดเหตุทำนองนี้เหมือนกัน แต่ว่าไม่หนักเท่ากับครั้งนี้ แล้วก็ยังไม่ได้รับเงินชดเชยช่วยเหลือแต่อย่างใดจากทางภาครัฐด้วยนะคะ ก็เป็นผลพวงค่ะจากสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างหนักอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะคะ ใครที่เลี้ยงปลากระชังอยู่ในขณะนี้ค่ะ ลดจำนวนปลาที่เลี้ยงลงนะคะ จะส่งผลทำให้ความแออัดมันน้อยลงไป แล้วก็ออกซิเจนนั้นจะเพียงพอด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องเป็นความเดือดร้อนเหมือนกัน แต่ว่าเป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนะคะ จากการปิดเขื่อนในแม่น้ำโขงของประเทศจีน เพราะว่าตอนนี้ที่นู่นเนี่ยเขากำลังมีการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟนะคะ ก็เลยส่งผลทำให้น้ำในแม่น้ำโขงบางช่วงเนี่ยเรือไม่สามารถที่จะผ่านได้เป็นเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ๆนะคะ เรื่องนี้ทางด้านของคุณเกศสุดาสังคกรค่ะ เป็นประธานชมรมผู้ประกอบการค้าชายแดนอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ก็เรียกร้องนะคะให้รัฐบาลนั้นไปเจรจากับทางการจีนทีนะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาแม่น้ำโขงแห้งหลังจากที่ประเทศจีนนั้นปิดเขื่อนในแม่น้ำโขงเพื่อซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟ ปัญหานี้เนี่ยทำให้เรือบรรทุกสินค้าจากจีน แล้วก็เรือบรรทุกสินค้าขนาดเล็กของประเทศลาวเกือบ ยี่สิบ ลำ ตอนนี้ต้องไปจอดลอยลำกันนะคะ อยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอเชียงแสนที่เชียงราย แล้วก็การส่งออกสินค้าไปจีนตอนใต้ตอนนี้หยุดชะงักมานานเกือบ สอง อาทิตย์แล้ว รวมมูลค่าความเสียหายกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะ ขณะเดียวกันค่ะก็เรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยเจรจากับทางการจีนเพื่อที่จะกำหนดมาตรการการปล่อยน้ำให้เรือสามารถแล่นได้ตลอดทั้งปีซึ่งเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการขณะที่ทางด้านของนายทรงกลดดวงหาคลังนะคะเป็นผอ.การสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่หนึ่งสาขาเชียงรายก็ระบุนะคะว่าตอนนี้จีนได้ปิดช่องนะคะเปิดน้ำของเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงเพื่อที่เขาซ่อมแซมเครื่องปั่นกระแสไฟฟ้าอยู่แล้วก็มีการแจ้งกำหนดซ่อมแซมแล้วเสร็จบอกว่าจะเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็นี่เกือบสองอาทิตย์แล้วนะคะที่บรรดาเรือขนส่งสินค้านั้นไม่สามารถที่จะเดินทางต่อมาได้ตอนนี้ก็มีการลอยลำหยุดชะงักกันไปนะคะเป็นผลพวงที่เกิดขึ้นเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องของกระทรวงพาณิชย์วันนี้มีการเปิดเผยนะคะตัวเลขการส่งออกประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้จะเป็นอย่างไรติดตามในช่วงหน้าค่ะ